มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ทอยลูกเต๋าเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 Double 6หยุดพักก่อนนะ Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน สุดยอด สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว 3ตกพื้นที่พิเศษ เลือกเมืองที่ต้องการมาก เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ Double 10สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 6ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 12เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย่ ได้เล่นเป็นคนแรกเล่นเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี 5 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 2 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 5 เย้ 2 เย้
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
12 เสี่ยงดวง 9 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
Double
12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
Double 10 3 Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
สร้าง
Double 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว 3
ตกพื้นที่พิเศษ
11สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 4
โปรดเลือกพื้นที่
ตาฉันแล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
Double 12เสี่ยงดวง เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน